วี เจ ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Video Jockey Video Jockey คือผู้ทำหน้าที่ในการเปิดเพลงพูดคุยกับคุณผู้ชม และส่งเข้าเพลงต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่จะเป็นรายการประเภทรายการเทป และรายการสดซึ่งออกอากาศผ่านช่องทีวีดาวเทียมนั่นเอง ซึ่งคำว่า วี เจ นั้นถูกใช้เป็นครั้งแรกนะครับ ในสมัยที่ เอ็ม ที วี เปิดตัวมาใหม่ๆที่อเมริกา ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นวัฒนธรรมความแปลกใหม่ที่น่าสนใจในช่วงเวลานั้นเป็นอย่างมาก ส่วนในบ้านเราครับคำว่า วี เจ เริ่มใช้เป็นครั้งแรกในยุคที่ Smile Radio ครับ ได้ริเริ่มทำรายการเพลงลงแพลตฟอร์มเคเบิลทีวีที่ชื่อว่าไทยทีวีสกายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งช่วงนั้นถือว่าเป็นความแปลกใหม่ที่น่าสนใจแล้วก็สร้างความฮือฮาให้กับวงการเพลงไทยในขณะนั้นเป็นอย่างมาก จนกระทั่งอีก สอง ปีต่อมาในวันที่ Channel V Thailand เปิดตัวอย่างเป็นทางการแน่นอนครับว่าคำว่า วี เจ ก็ได้ขยายสู่ความแมสในวงกว้างมากขึ้น เป็นคำนิยามที่เหล่าบรรดาคนรุ่นใหม่และคนอยากลองที่จะมาทำงานในด้านนี้ เพราะคิดว่ามันเป็นแฟชั่นที่น่าสนใจ ในขณะเดียวกัน เป็นงานที่ทำให้ก่อเกิดการแจ้งเกิดคนในวงการบันเทิงมากมาย จากวันนั้นจนถึงวันนี้คำว่า วี เจ นั้นก็ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในพจนานุกรมแห่งวงการบันเทิงไทย เพราะมันคืออาชีพที่หลายๆคนใฝ่ฝันและอยากที่จะประสบความสำเร็จในวงการบันเทิง ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง Channel V Thailand ซึ่งถือว่าเป็นสถานีโทรทัศน์ดนตรีอันดับต้นๆของเมืองไทยที่สร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการบันเทิงและวงการเพลงไทยในขณะนั้นเป็นอย่างมาก เพราะนี่คือการเริ่มต้นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของช่องเคเบิลทีวีไทยที่ถือได้ว่าเป็นความแปลกใหม่ในขณะนั้นที่น่าสนใจ และกลายมาเป็นประวัติศาสตร์น่าสำคัญ ที่จะจดจำชื่อ Channel V Thailand ไว้ไปอีกนาน ความยิ่งใหญ่ของช่อง Channel V Thailand จากวันนั้นจนถึงวันนี้กว่า ยี่สิบเจ็ด ปีครับ ก็ได้ถูกเล่าเรื่องราวผ่านหลากหลายรายการที่เคยนำเสนอไปแล้ว แต่ว่าอีกหลาย ๆ เรื่องที่เราไม่เคยรู้นั่นก็คือเสน่ห์ของรายการสดตัว วี เจ อีกหลายอย่างมากมายตรงนี้ เรายังไม่เคยเปิดเผยมาก่อน และนี่เป็นที่แรกครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังความยิ่งใหญ่ของ Channel V Thailand จากวันแรกของการออกอากาศจนถึงวันสุดท้ายที่ Channel V Thailand ได้ฉายบนจอเคเบิลทีวีไทยเนี่ย ได้ผ่านอะไรกันมาบ้าง Entertainment History อี พี นี้จะพาไปเจาะลึกความยิ่งใหญ่ของ Channel V Thailand ช่องโทรทัศน์ดนตรีของแท้ของจริงอันดับหนึ่งในเมืองไทยครับ
ดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ เจ เบ กรุณากดปุ่มเลือกโปรแกรมที่คุณต้องการ
สถานีโทรทัศน์เคเบิล Channel V Thailand เป็นช่องโทรทัศน์เคเบิลรายการเพลงออกอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รายการแรกของไทย เปิดมิวสิกวิดีโอเพลงไทย เพลงเอเชีย และเพลงสากล เริ่มออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นการร่วมทุนระหว่าง Star Group เจ้าของลิขสิทธิ์ Channel V หรือปัจจุบันก็เป็น Fox International นะครับ กับ Broadcasting Network Thailand หรือ บี เอ็น ที ที่หลายคนรู้จักกันดี Channel V Thailand ออกอากาศครั้งแรกที่ ยู ที วี ช่อง สี่สิบแปด ภายใต้ข้อตกลงที่ว่า Channel V Thailand จะต้องออกอากาศในช่อง ยู ที วี ที่เดียวเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่ Channel V Thailand ออกอากาศมาได้เพียงแค่ สองถึงสาม สัปดาห์ก็มีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวช่อง Channel V Thailand อย่างเป็นทางการครับ ซึ่งในตอนนั้นดังภาพที่เห็นนี่แหละฮะ วี เจ หลายคนในช่วงเวลานั้นนี่ถือได้ว่าค่อนข้างใหม่มาก ในความใหม่นะตอนนั้นก็คือปัจจุบันเนี่ยนะครับที่หลายคนโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง และบางคนก็ไม่ได้อยู่ในวงการแล้ว หลายคนจะรู้จักในช่วงเวลานั้นที่เป็น วี เจ เซตแรกที่ถือว่าเป็นตำนานของช่องนะฮะ ก็จะมีพี่เฮเลนปทุมรัตน์ พี่ลูกเกดเมธานี พี่จานิน จำไม่ได้ว่าชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไรนะครับ แล้วก็มีพี่หานหิมะทองคำ พี่เอิร์ธสัน อ่า มีพี่ตราแง้วบุษบา มีพี่ลูกตาลสุขมาศนี่คือเซตแรกๆของ วี เจ Channel V Thailand ที่หลายคนรู้จักกันดี จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ แถลงข่าวเปิดตัวมีศิลปินจากค่ายเพลงมาร่วมงาน และที่สำคัญบรรยากาศที่ร้าน Discovery สุขุมวิท สิบสอง ณ ตอนนั้นแคบลงไปขนาดตาเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีผู้บริหารนะครับจากทาง Star Group บี เอ็น ที แล้วก็ ยู ที วี มาร่วมแสดงความยินดีมาร่วมเปิดตัว Channel V Thailand อย่างยิ่งใหญ่ด้วย เรียกได้ว่าเป็นการก้าวเริ่มต้นสู่ปฐมบทสถานีโทรทัศน์ดนตรีของคนไทยแห่งแรกในเมืองไทยที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าบริษัทแม่อย่าง Channel V เนี่ยที่อเมริกาทำไว้อย่างดี และนี่เป็นครั้งแรกที่ในประเทศไทยเนี่ยในตอนนั้นนะครับ จะได้สัมผัสประสบการณ์รายการเพลงดนตรีรูปแบบใหม่ที่จะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะตอนนั้นได้เป็นอย่างดี รายการยุคแรกของ Channel V Thailand ที่หลายคนรู้จักกันดีก็แน่นอนครับ Turn on V อ่า Turn on V ซึ่งถือว่าเป็นรายการเพลงที่จะเปิดเพลงแบบมาราธอน <laughs> ทั้งเพลงไทยแล้วก็เพลงสากลคัดมาอย่างดี แล้วก็เป็นรายการเพลงไทย รายการแรกและรายการเดียวในประเทศไทยที่เปิดเพลงค่ายเพลง ซึ่งถือได้ว่าเป็นความสดใหม่ในตอนนั้นของ Channel V Thailand ที่น่าสนใจนั่นคือ Turn on V แล้วก็มีรายการสดตอนนั้นก็คือมี วี เอ เอ็ม วี พี เอ็ม นะฮะ แล้วก็มีรายการอีกต่างๆมากมาย ซึ่งเป็นการเอารายการไทยกับรายการของทางต่างประเทศมา mix กัน ในช่วงแรกนะฮะ ในช่วงแรกของ Channel V Thailand ก่อนที่จะเริ่มผลิตรายการไทยในในส่วนของช่อง Channel V Thailand เพิ่มมากขึ้นจนถึงวันสุดท้ายของการออก ในยุคแรกของการออกอากาศ Channel V Thailand ต้องยอมรับว่าเป็นความสดใหม่ที่ไม่เหมือนใครครับทำให้หลังจากที่ Channel V Thailand ออกอากาศมากว่า สอง ปี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ ยู ที วี ได้รวมกิจการกับ ไอ ที ซี และเปลี่ยนชื่อเป็น ยู บี ซี Channel V Thailand ยังคงออกอากาศทาง ยู บี ซี ช่อง สี่สิบแปด เหมือนเดิม เป็นช่องที่นำเสนอรายการมิวสิกวิดีโอเพลง และเป็นการสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญให้กับวงการเพลงไทย ได้หันมาให้ความสำคัญในการทำมิวสิกวิดีโอมากขึ้น เพราะตอนนั้นมิวสิกวิดีโอในบ้านเราเนี่ยเริ่มที่จะมีความโดดเด่นมากกว่าของทางต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น ที่ชัดเจนสุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของเทคนิคการถ่ายทำเรื่อง ซี จี เรื่องอะไรพิเศษต่างๆมากมาย เข้ามาเสริมตกแต่งเลยทำให้มิวสิกวิดีโอในบ้านเราก้าวกระโดดเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นจนถึงปัจจุบันนี้ต้องยอมรับเลยว่าแม้วันนี้เรามาอยู่ในยุคที่คุณสามารถดู เอ็ม วี ใน YouTube แต่แน่นอนครับว่าอิทธิพลส่วนใหญ่ทั้งหมดทั้งมวลก็มาจากยุคหนึ่งที่ Channel V Thailand เปิด เอ็ม วี เพลงไทยแล้วก็สากล ซึ่งส่วนใหญ่เราเปิดเพลงไทยเยอะและเพลงไทยเรา เอ็ม วี แต่ละตัวที่ได้ดูในช่วงเวลานั้น มันล้ำสมัยมันจ้าบมันโดดเด่นไม่แพ้ใคร แล้วก็เอา influence เหล่านี้มาใช้ในปัจจุบันด้วยครับ ยุคแรกในเฟสสองของ Channel V Thailand ที่หลายคนรู้จักกันดีก็คือยุคที่มีรายการสดระดับ A-list ของช่องนั่นก็คือ I am Siam เป็นรายการสำหรับคนรักเพลงไทยโดยเฉพาะครับ แล้วก็เป็นรายการที่แน่นอนว่าจุดเด่นก็อย่างที่บอกไป เพลงไทยล้วนๆ แล้วก็เสริมเติมแต่งด้วยการสัมภาษณ์ของศิลปินที่มาออกรายการทุกวันใช่ครับ มันคือรายการสดที่ออกอากาศทุกวัน แต่แรกสุดเนี่ยออกอากาศจันทร์ถึงอาทิตย์แต่หลังๆ ปรับเหลือจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ซึ่งก็เช่นเดียวกันแรกๆของรายการนี้ คนที่มาทำหน้าที่คือพี่เอิร์ธสัน นะครับ และหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็น วี เจ น้องใหม่ในเวลานั้นก็คือพี่เอกเอกชัยวริชราพรนะครับเอามาเป็น เอ็ม ซี ให้กับรายการ I am Siam และถือว่าเป็นสัญลักษณ์หลักของเขาเลยนะว่าถ้าเห็นหน้าพี่เอกต้องนึกถึงรายการนี้ I am Siam นะครับซึ่งเป็นรายการสดที่ออกอากาศช่วงดึกมากนะฮะสามทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งซึ่งช่วงเวลานั้นคนเขาจะดูละครดูข่าวนู่นนี่นั่นแต่บางคนอยากฟังเพลงคิดเครียดอยากเติมอะไรที่มันมีชีวิตชีวาในการฟังเพลงก็ดูรายการนี้เพลงไทยล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเจือปนนี่คือเสน่ห์หนึ่งในตอนนั้นของ Channel V Thailand ที่ทำรายการสดที่เป็นเพลงไทยและมัน ทำถูกได้เลยทีเดียวนอกจากนี้ก็ยังมีซอกแซกนะครับรายการที่พาไปกินพาไปเที่ยวพาไปตะลุยงานอีเวนท์ที่น่าสนใจนะครับมีเมาส์สี่ที่จะไปเมาส์มอยกับศิลปินคนโปรดแบบ Exclusive รายการนั้นพี่ตรางานเป็นพิธีกรและในขณะเดียวกันพี่ตรางานก็รับผิดชอบอีกรายการหนึ่งจำไม่ได้ว่ารายการอะไรนะแต่ว่ามันจะมีหุ่นมือ <laughs> หุ่นมือในตำนานนะครับมาเป็นผู้ช่วยพิธีกรด้วยและเอกลักษณ์ของพี่ตังแง้วในยุคนั้นก็คือแต่งตัวแบบหลุดโลก <laughs> มีวีเจคนไหนไหมครับที่แต่งตัวหลุดโลกมาจากรายการมีครับพี่ตังแง้วบุษบานั่นเองใครเกิดทันตอนนั้นถือว่า เป็นอะไรที่ว้าวซ่ามากในตอนนั้นเลยนะครับแล้วก็มี The Ticket อ่าเป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องราวของแวดวงภาพยนตร์ทั้งไทยและเทศนะครับเป็นรายการหนังแบบเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยุคแรกสุดของ The Ticket ก็จะเป็นพี่เอิร์ธสันซึ่งไม่น่าเชื่อครับว่าจากการทำรายการนี้ทำให้พี่เอิร์ธกลายเป็นพิธีกรสายหนังกูรูหนังอีกคนหนึ่งของวงการในยุคนี้เลย V Countdown Inter อ่า เป็นรายการเพลงชาร์ตเพลงจากฝั่งของ Channel V International คือบริษัทแม่ของทางอเมริกานั่นแหละทำแล้วก็เอามา on ลงช่องเรา แล้วก็จะมี Billboard Chart อ่า ตอนนั้น Channel V Thailand ก็ไป co กับ Billboard ของอเมริกาทำรายการร่วมกันแล้วถึงขั้นไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีช่องรายการดนตรีสักช่องหนึ่งในบ้านเราไปจับมือกับนิตยสาร Billboard ไม่พอ ยังร่วมมือกันจัดงาน Billboard Music Award ด้วย แล้วก็ส่งศิลปินไทยไปรับรางวัลบนเวทีระดับโลกด้วยนะฮะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวในตอนนั้น แล้วก็มี Rewind รายการเพลงเก่าๆทั้งไทยและเทศที่คัดสรรมาว่าแต่ละเพลงนั้นหาฟังได้ยาก Soundtrack เป็นรายการเพลงประกอบภาพยนตร์ทั้งเพลงไทยแล้วก็เทศแล้วก็มี One Hit Wonder มีอีกหลายรายการมี วี ไอ ดี เป็นรายการที่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้หยิบเรื่องราวเขาเรียกว่าผลงานที่น่าสนใจเอามานำเสนอออกอากาศทางทีวี The Rock Show ก็จะเป็นรายการเพลงที่หยิบเพลงร็อกฝั่งของทางเขาเนี่ยฝั่งสากลเนี่ยเอามานำเสนอเปิดเพลงร็อกแบบเพียวๆ แล้วก็อีกหลากหลายรายการในช่วงเวลานั้นที่ถือได้ว่าเป็น A-list ของ Channel V Thailand ในยุคถัดมานะครับ ที่บอกว่ายุคถัดมาก็คือหลังจากผ่านยุคแรกของเฟสสองไป ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หลังจากที่ Channel V Thailand ออกอากาศก้าวเข้าสู่ปีที่สี่ Channel V Thailand ได้ทำสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นความแปลกใหม่ในวงการโทรทัศน์ในขณะนั้น ที่บอกว่าแปลกใหม่เพราะว่าจัดการประกวดค้นหา วี เจ หน้าใหม่ Channel V Thailand วี เจ Search คือเวทีที่ผลักดันให้คนธรรมดาคนธรรมดาที่เป็นคนรุ่นใหม่ในตอนนั้นเนี่ยให้ก้าวมาทำงานในวงการบันเทิงและผลักดันให้กลายเป็นซุปตาร์ในวงการบันเทิงจนถึงปัจจุบันซึ่งหลายคนที่แจ้งเกิดจากเวที วี เจ Search เนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในวงการอยู่ยงคงกระพันไม่หนีหายไปไหนนะครับนอกเหนือจากพี่เอกเอกชัยแล้วก็จะมีพี่จ๋าณฐาวีรนุช พี่ลูกเกดจิรดาพี่นาเดียมินิตวานิชพี่เหมียวอัจฉริยาพี่ปาล์มทิตวินนะฮะซึ่งเป็น วี เจ Search รุ่นบุกเบิกรุ่นแรกของช่องรุ่นถัดมารุ่นสองก็จะมีพี่วุ้นเส้นวิริฒิพานะครับพี่บอสชัชวริตพี่เจนนี่เออร์วินรุ่นสามก็จะเป็นพี่ต้านกัตลูรุ่นสี่ก็จะเป็นคุณเรดการิน รุ่นห้าก็จะเป็นพี่อิงชยานุช นะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีพี่บีบัณฑิตสาวแก้วพี่ชายชาตยโดมพี่เติ้งพระดอนพี่พอลล่าเทเลอร์พี่ ซันนี่สุนิสาบราวพี่เอกชมนันท์พี่แม็กพงศธรอีกหลายๆคนซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาเหล่านี้ก็มาจากสายงานที่เป็นนายแบบนางแบบมีโปรไฟล์โดดเด่นที่น่าสนใจก็ก้าวมาร่วมงานกับทาง Channel V Thailand กันหลายคนและหนึ่งในนั้นก็คือเขาคนนี้แนทชาลีไตรรัตน์ไม่น่าเชื่อครับว่าเขาคนนี้เคยเป็น วี เจ Channel V Thailand มาก่อนด้วย วี เจ Search คือเวทีที่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการค้นหา วี เจ ที่น่าสนใจอย่างมากเพราะว่ามีการจัดการออดิชั่นหลากหลายรูปแบบมีการทำ Challenge มีการทำแบบ Reality ด้วยนะแล้วก็รอบชิงก็จะสัมภาษณ์กับศิลปินตัวจริงตัวจริงเสียงจริงบนเวทีเพื่อฝึกเขาเรียกว่าความเป็น วี เจ อย่างเต็มตัว ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่แจ้งเกิด วี เจ กันหลายคนเลยทีเดียวนะครับ ในขณะเดียวกัน Channel V Thailand ก็มีการปรับเปลี่ยนคอนเทนต์รายการให้มีความหลากหลายมากขึ้น ซึ่งช่วงหนึ่งก็เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้สามารถแสดงความคิดเห็นแล้วก็เสนอรายการใหม่เพิ่มเข้ามาได้นะครับ หลักๆในช่วงเวลานั้นก็จะมี Remote Control ก็จะเป็นรายการขอเพลงที่คุณผู้ชมสามารถขอเพลงได้นะครับ ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ทางโทรศัพท์ แฟกซ์ก็มีอีเมลก็มีด้วยนะตอนนั้น เพราะว่าเป็นการเป็นช่องทางการสื่อสารรูปแบบใหม่ที่สามารถเข้าถึงคนดูได้ง่ายขึ้น We Love Magic เป็นรายการเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักมานำเสนอมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกัน เมโลสโมสรรายการเพลงไทยเปิดเพลงอินดี้ของคนไทยเต็มอิ่มครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีรายการสยามท็อปยี่สิบ อ่า เดิมก็จะเป็นสยามท็อปสี่สิบนะครับ มี We Countdown มี East Street ที่เป็นรายการเพลงเอเชียนรายการแรกของช่อง แล้วก็มี Big Breakfast รายการสดสำหรับช่วงเช้า มี Pop Paparazzi นะครับที่เปลี่ยนชื่อเป็น V Boutique The Record Shop เป็นรายการที่เปิดเพลงใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใครเป็นที่แรกในโลก Double Shot รายการเพลงไทย เพลงสากลที่เปิดเพลงจากศิลปินคนโปรดแบบสองเพลงจุใจนะครับ แล้วก็อีกหลากหลายรายการมากมายรวมถึงครั้งหนึ่งเคยทำเป็นรายการข่าวบันเทิงมาแล้วด้วยนะครับ Let's We Entertain You ซึ่งถือได้ว่าตอนนั้น Channel V Thailand ก็มีความหลากหลายในการทำรายการที่เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้คนดูได้สัมผัสทุกรสชาติดนตรีมากขึ้นกว่าเดิม และขยายไปสู่เรื่องราวในแวดวงวงการบันเทิงไทย แล้วก็สากลมากยิ่งขึ้นด้วย ในขณะเดียวกัน Channel V Thailand ก็มีการเติบโตไปอีกก้าวหนึ่งสู่การจัดงาน Big Event ที่ถือว่าเป็นงานอีเวนต์ประจำช่องที่ทุกปีจะต้องจัดครับ นั่นก็คือ Channel V Thailand Music Video Awards รางวัลเกียรติยศทางด้านดนตรีที่จัดต่อเนื่องมายาวนานถึง เจ็ด ครั้งด้วยกันครับ โดยครั้งแรกนั้นจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ณ โรงละครกรุงเทพ ซึ่งปัจจุบันนั่นก็คือ M Theater ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ การจัดงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญให้กับวงการเพลงไทย เพราะตอนนั้นมิวสิกวิดีโอเพลงไทยของเรามีผลงานที่เท่าเทียบกับความเป็นผลงาน เอ็ม วี ฝั่งของอเมริกาฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนั้นเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นการจัดงานรางวัลนี้เพื่อเป็นการเรียกขวัญกำลังใจให้กับตัวของศิลปิน แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังในหลายภาคส่วนเพื่อให้วงการเพลงไทยก้าวสู่เวทีระดับโลกมากยิ่งขึ้น โดยการจัดงานปีแรกของ Channel V Thailand Music Awards เนี่ยจะแบ่งเป็นรางวัลประเภทยอดเยี่ยมนะครับ เพราะตอนนั้นยอดนิยมยังไม่มา <laughs> ยอดนิยมเพิ่งจะมาตอนครั้งที่สอง แต่ครั้งแรกใช้รางวัลการตัดสินแบบประเภทยอดเยี่ยมก่อน รางวัลหลักๆที่หลายคนจะรู้จักกันดีก็คือ Music Video ยอดเยี่ยมกับผู้กำกับ Music Video ยอดเยี่ยม ส่วนรางวัลยอดนิยมจะเกิดขึ้นในช่วงครั้งที่สองคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ หลังจากที่ช่วงนั้นกระแสศิลปินอย่างที่บอกไปการมาเยือนของ ดี ทู บี เอย เอฟ โฟร์ เอยนี่ถือว่าฮอตฮอตฮิตอย่างมาก ดังนั้น Channel V Thailand จึงเพิ่มรางวัลในส่วนของประเภทยอดนิยม โดยการตัดสินคะแนนโหวตจากทาง เอส เอ็ม เอส และเว็บไซต์ที่โหวตกันเข้ามานั่นแหละ ซึ่งในยุคแรกเนี่ยรางวัลจะแบ่งออกเป็นฝั่งไทยกับสากล ฝั่งไทยก็จะมีมิวสิกวิดีโอไทยยอดนิยม ศิลปินชาย ศิลปินหญิง ศิลปินกลุ่ม ศิลปินหน้าใหม่ เพลงสากล จะมี สาม รางวัลก็คือ มิวสิกวิดีโอต่างประเทศยอดนิยม ศิลปินต่างประเทศยอดนิยม และศิลปินต่างประเทศหน้าใหม่ยอดนิยม จนกระทั่งในครั้งที่ สาม ของการจัดงานครับ ก็เพิ่มรางวัลอีกหนึ่งสาขานั่นก็คือ รางวัลศิลปินเอเชียยอดนิยม จากความสำเร็จของ Channel V Thailand Music Video Awards ที่จัดขึ้นถึง เจ็ด ครั้ง และแต่ละครั้งก็มีธีมการจัดงานในหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันไป ซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่ของทางช่องที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีงานระดับอีเวนต์อีกมากมายอย่างเช่นการจัดการประกวดทำมิวสิกวิดีโอก็เคยมีมาแล้ว เป็น partner ในการจัดคอนเสิร์ตก็เคยมีมาแล้วด้วย รวมไปถึงช่วงหนึ่งถ้าใครจำกันได้ Channel V Thailand จับมือกับพี่บอยโกสิยพงษ์ทำคอนเสิร์ตร่วมกันเมื่อปี สองพันหนึ่ง แล้วกลายเป็นปรากฏการณ์ณตอนนั้นเพราะว่ามันชนกับคอนเสิร์ตที่เบิร์ดธงชัย ไปชนกับคอนเสิร์ตของฝั่ง อาร์ เอส โอ้โห เลือกไม่ถูกเลย ซึ่งถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์หน้าหนึ่งของตอนนั้นที่ Channel V Thailand กล้าหาญชาญชัย จับมือกับพี่บอยโกสิยพงษ์ทำคอนเสิร์ตใหญ่เล่นที่ Impact Arena โดยไม่รู้เลยว่าค่ายเพลงยักษ์ใหญ่นะตอนนั้นอย่างแกรมมี่กับ อาร์ เอส เลือกที่จะจัดคอนเสิร์ตต่างที่ แล้วแย่งชิงคนฐานคนดูกันอย่างมากในตอนนั้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานกันมากเลยทีเดียวนะครับ ตำแหน่งศิลปินประจำเดือนถือว่าเป็นส่วนสำคัญของ Channel V Thailand ที่ทำมาอย่างต่อเนื่องยาวนานอย่างถ้าเป็นยุคแรกๆจะรู้จักกันดีคือ The Chosen One ตำแหน่งศิลปินไทยหรือต่างประเทศที่กำลังนิยมในขณะนี้ Spotlight คือศิลปินที่มีอัลบั้มใหม่น่าสนใจในแต่ละเดือน ซึ่งบางครั้งก็จะเป็นศิลปินหน้าใหม่ที่น่าจับตามองอ่าแต่แรกๆเนี่ย Spotlight เราเรียกว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่ที่น่าจับตามองแต่หลังๆคือมันจะมีในเรื่องของศิลปินที่มีอัลบั้มใหม่ที่น่าสนใจเนี่ยมา recommend นำเสนอ Asian Number One Pop คือตำแหน่งศิลปินเอเชียนที่น่าสนใจประจำเดือนอ่าซึ่งตำแหน่งนี้ถูกเริ่มใช้ครั้งแรกในช่วงปี สองพันสอง นะครับ แล้วก็มา วี ไอ พี ที่เป็นศิลปินระดับ วี ไอ พี ที่มีผลงานที่ห่างหายไปนานแล้วกลับมาแบบเฮ้ยเป็นที่น่าสนใจของวงการเพลงในขณะนั้น รวมถึง Bird's Eye View คือตำแหน่งศิลปินอินดี้ไทยที่กำลังได้รับความนิยมในขณะนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของ Asian Number One Pop กับ Bird's Eye View เนี่ยจะมาในช่วงปี สองพันสาม เป็นต้นไปนะครับ และนอกจากนี้อย่างที่บอกไปความเป็น Channel V Thailand คือช่อง Music Video ที่เปิดเพลงไทยและสากลมากที่สุดทำให้เกิดการโปรโมท Music Video สามรูปแบบคือ New Ad เป็นการแนะนำ Music Video ที่เข้ามาใหม่ภายในอาทิตย์ จะเป็นการโฆษณาโดยเริ่มวันเสาร์เป็นวันแรกก่อนเข้าเพลงนั้น New Ad ก็คือเพลงใหม่ได้ซึ่งก็จะถูกนำเสนอในรายการ The Record Shop อย่างที่บอกไป Hot Pick เป็นการแนะนำเพลงใหม่ที่กำลังนิยมอยู่ในขณะนี้จากประเทศหรือประเทศ ซึ่งก็จะมีให้เห็นในรายการสดนั่นแหละนะครับ และ Premiere หรือรอบปฐมทัศน์ เป็นการประถมทัศน์มิวสิกวิดีโอครั้งแรกในประเทศ โดยการประถมทัศน์นั้นส่วนใหญ่จะอยู่ในรายการสดอ่าและหลายคนจะจดจำกันได้ดีนะครับว่าช่วงเวลานั้นเมื่อใดที่มีการโปรโมทเพลงใหม่แล้วฉาย เอ็ม วี เป็นครั้งแรกในประเทศเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหพวกเราตื่นเต้นอย่างมากเลย เชื่อว่าหลายคนน่าจะผ่านจุดเวลานั้นมาแล้วนะครับที่ว่าศิลปินที่เราชอบเนี่ยมีเพลงใหม่นะ แล้วเราจะมีการปล่อย เอ็ม วี ให้ดูเป็นที่แรก นี่แหละครับเขาเรียกว่า premiere ของจริง และปัจจุบันการ premiere นะวันนี้ มันอยู่ใน YouTube แหละ คุณสามารถรอรู้เลยว่าศิลปินคนไหนจะปล่อยเพลงใหม่และเราได้ดูกันก่อนใครเป็นที่แรกในเวลานั้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม่ตอนเที่ยงก็สองทุ่ม ซะส่วนใหญ่นะสำหรับบางค่ายเพลงในช่วงเวลาของปัจจุบันนะครับ และอย่างที่บอกไปว่าความเป็นสถานีเพลงอันดับต้นๆของเมืองไทย Channel V Thailand จึงจัดทำอัลบั้มพิเศษขึ้นมาหลายอัลบั้มครับ อย่างอัลบั้ม We Love Hip Hop นั้นก็เป็นการร่วมมือกับทาง Universal Music Thailand ซึ่งเป็นอัลบั้มแรกที่ Channel V Thailand ไป collab กันนะฮะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วก็มาเป็น We With You Sweet ในปี สี่สิบเก้า We Asian Series Hits นะครับทำร่วมกับ Warner Music Thailand ปี ห้าสอง We Hits หนึ่ง กับ สอง อันนี้เป็นการร่วมกันของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy กับ Sony Music ในปี ห้าสาม แล้วก็มา We Hot Number One กับทาง Warner Music ในปี ห้าสาม แล้วก็ Universal Music We Back to Back อ่า ปี ห้าสี่ ซึ่งส่วนใหญ่จะสังเกตว่าเป็นค่ายเพลงที่มีทั้งไทยทั้งเทศสลับกันไปในการร่วมกัน collab ทำอัลบั้มเพลงพิเศษขึ้นมา ซึ่งถือได้ว่าเป็นความแปลกใหม่ที่ทาง Channel V Thailand ไม่เคยทำมาก่อน ยุคสุดท้ายของ Channel V Thailand ถือว่าเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของทางช่องไล่กันมาตั้งแต่ สตูดิโอกับสำนักงานจากที่เคยอยู่ซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้าทับสิบสอง ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ V-Spot ชั้น หก สยาม Discovery ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ของคนรุ่นใหม่ ในขณะเดียวกัน จี เอ็ม เอ็ม Grammy ก็มีบริษัทลูกในเครือก็คือ จี เอ็ม เอ็ม Media ก็เข้ามาร่วมผลิตรายการกับทาง Star Group กับ True Vision ซึ่งตอนนั้นทั้ง True Vision กับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ถือว่าเป็น สอง บริษัทยักษ์ใหญ่ของวงการบันเทิงที่มีจุดเด่นที่น่าสนใจ และการมาร่วมครั้งนี้ถือว่าเป็นการยกระดับให้ สอง บริษัทนั้น เติบโตไปอีกก้าวหนึ่ง ให้กลายเป็นบริษัทคุณภาพอันดับต้นๆของวงการบันเทิงไทย ในขณะเดียวกันตัวของรายการกับ วี เจ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มคนนู้นคนนี้คนนั้นเอาออกมาต่างๆมากมาย จนในที่สุด สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันสุดท้ายของการออกอากาศ Channel V Thailand ก็ได้เกิดขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นการอำลาช่องโทรทัศน์ดนตรีที่เคยอยู่บ้าน True Vision มาอย่างยาวนานถึง สิบเจ็ด ปีนะตั้งแต่ ยู ที วี ยู บี ซี มาจนถึง True Vision ครับ ซึ่งยังจำวันสุดท้ายกันได้ที่ว่า วี เจ หลายคนร้องไห้เสียน้ำตาพูดเล่าความรู้สึกที่เคยร่วมงานกับทาง Channel V มาโดยตลอด ในขณะเดียวกันก็มีการเปิดเพลงประจำช่องถึง สอง เพลงด้วยกันนั่นก็คือเพลงจำชื่อเพลงว่าเพลงอะไรแต่อีกเพลงนึงจะเป็นเพลงที่มีพี่จ๋าพี่วุ้นเส้นแล้วก็พี่ลูกเกดร้องร่วมกัน นะครับก็ถือเป็นการสั่งลาช่อง Channel V Thailand ในยุคของ True Vision อย่างสมบูรณ์แบบก่อนที่จะถูกโอนถ่ายย้ายมาสู่อีกยุคหนึ่งนั่นก็คือยุคของทาง Fox International Channel ประเทศไทย ในการที่จะไปผลิตรายการในรูปแบบใหม่ในชื่อของ Channel V Thailand นะครับ ซึ่งเริ่มออกอากาศต่อเนื่องเลยก็คือวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ยังคงออกอากาศด้วยหมายเลขเดิมคือช่อง สามสิบเอ็ด ผ่านกล่องทีวีดาวเทียม จี เอ็ม แซด และ ซี ที เอช ที่ช่องหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถึงแม้จะเปลี่ยนโอนถ่ายมาเป็น Fox International Channel ประเทศไทยจำกัด แต่ก็ยังคงมี จี เอ็ม เอ็ม Media อยู่ เพราะว่าตัวช่องรายการย้ายมาอยู่ผ่านแพลตฟอร์มกล่อง จี เอ็ม แซด อยู่ดีนะครับ และหลังจากนั้นมาก็ออกมาสักระยะหนึ่งก่อนที่จะปิดตำนานช่อง Channel V Thailand อย่างสมบูรณ์แบบ ต้องใช้คำว่าสมบูรณ์แบบจริงๆก็คือปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงวันนี้ผ่านมาเกือบ สิบ ปีแล้วครับ ช่อง Channel V Thailand ยังไม่มีโอกาสได้กลับมายืนพื้นที่มอบความสุขผ่านเสียงเพลงผ่านแพลตฟอร์มเคเบิลทีวีมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งต้องยอมรับเลยนะครับว่าหายากนะครับกับการกลับมา เพราะณวันนี้เป็นยุคที่เรามีสื่อโซเชียลเข้ามาอยู่ในมือ แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดในขณะเดียวกัน เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของการรับฟังเพลงการดู เอ็ม วี ก็เปลี่ยนไปจากที่เคยดูทางทีวีใช่ไหมครับ ณ วันนี้คุณสามารถใช้นิ้วสัมผัสในการ touch ดู เอ็ม วี หรือควบคุมเปิดเพลงได้ทันใจแบบไม่ต้องพึ่งใครแล้ว เพราะว่าวันนี้อำนาจทุกอย่างอยู่ในมือคุณ คุณสามารถฟังเพลง คุณสามารถดู เอ็ม วี ได้ผ่านช่องทางพวก YouTube พวก Spotify พวก JOOX ซึ่งถือได้ว่าเป็นประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งที่คุณสามารถสัมผัสได้แบบไม่ต้องบังคับให้ใครแล้วนะครับ และในขณะเดียวกันความทรงจำเก่าๆของ Channel V Thailand นั้นก็ถูกเล่าต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วรายการ Once Upon a Good Time ของพี่บอกแบบทาง YouTube ช่อง Good Day Podcast นะครับ ก็ได้เชื้อเชิญเหล่าบรรดาอดีต วี เจ รุ่นแรกของ Channel V มาเมาส์มอยกันชนิดที่ว่า โอ้โหสนุกสนานเฮฮากันเลยทีเดียว และหลายเรื่องที่เราไม่เคยรู้ เราไม่เคยรู้มาก่อน หรือบางทีเราแบบลืมๆไปแล้ว ลืมๆไปแล้ว แล้วเพิ่งจะมานึกได้ในตอนนี้ก็มีเยอะอยู่นะครับ เราไปหาฟังไปหาดูกันได้นะครับ